สวัสดีค่ะ channel อาจารย์หนูยิ้มพันรามิราเคิลนะคะ นักพยากรณ์สายเฮฮา นักพยากรณ์สายคิดบวก นักพยากรณ์จิตสัมผัสหน้าไพ่การ์ตูนนะคะ มากันเช่นเคยนะคะกับคลิป Random หน้าไพ่ออราเคิลสนุกสนุกนะ ในหัวข้อที่ว่า เขา Print Screen นะ รูปของคุณ เก็บไว้ในมือถือของเขาบ้างหรือไม่ เขาน่ะเขาไหน เขาคนที่แอบชอบคุณนะคะ แต่เขายังไม่ได้มาพูดความในใจนะ หรืออาจจะเป็นทั้งคุณและเขามีความเขาเรียกว่าชอบพอกันบ้างนะคะ ปลื้มปลื้มเนาะหลงไหลได้ปลื้มจนลืมตัวนะ จะพลังงานประมาณนี้นะ ไม่ว่าการแอบชอบกันนะ จะเป็นลักษณะแบบเจอตัวกันเป็นๆเนาะ face to face ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนาะใน community เดียวกันสักที่แห่งใดที่หนึ่งนะคะ หรือจะเป็นรักออนไลน์ก็ได้นะให้หน้าไพ่ช่วยไขปริศนาให้หน่อยนะว่าเขานะคะ Print Screen รูปถ่ายของคุณที่ไม่ว่าคุณจะโพสต์ลงสื่อสู่โทษนะคะIG นะ Facebook หรือว่า TikTok เนาะที่คุณที่เรียกว่าทำสนุกสนุกเนาะโอ้ยก็แอบรักคุณจริงด้วยอ่ะNine Cups โอ้โหเก้าดาบ The Star อุ้ยตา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 ย The Star ต้องขอโทษนะคะThe Star ต้องแค่เรียกว่ารีบปิดนิดนึงนะ จะต้องแค่เรียกว่า The Star เมื่อกี้นี่นะ ขออนุญาต <laughs> นะคะต้อง The Star ต้องหาอะไรปิดเนาะ10ถ้วยเนาะแล้วก็อะไรนะ The Devil The Devil นะ The Devil ไหนดูดิโอ้จะเหลือเหรอคุณเอ้ยจะเหลือเหรอ นะจะอนุญาตใช้แค่นะปากกาปิดหน่อยนะอะไรอีก The High Priestess ไม่เหลือเลยคุณเอ้ยสามดาบ <coughs> เขาเป็นคนที่เข้ามาแอบชอบคุณจริงด้วย คุณอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะ หมายถึงว่ามันก็ไม่เชิงว่าคุณมีเจ้าของนะ คุณอาจจะอารมณ์ประมาณว่าคาราคาซังในความสัมพันธ์กับใครครั้งเก่าก่อนเนาะ แล้วเขาก็พอรู้แล้วก็พอติดตามเรื่องราวของคุณบ้างก็ได้เนาะ แล้วนี้ก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่า Target เนาะ คนใหม่เป้าหมายใหม่เนาะที่คุณกับเขา attraction กันนะ ไม่เหลือเลยนะคะ โดยเฉพาะรูปนะ <coughs> ที่คุณ แค่เรียกว่า แต่งตัววับวับแบมแบมนะ อันนี้คือเขา print screen เลยนะคะ แล้วก็รูปที่คุณอาจจะถ่าย หน้าเครื่องดื่มนะอาหารการกินอะไรของคุณนะเขาค่อนข้างแค่เรียกว่า ชอบและหลงไหล ในตัวคุณค่อนข้างมากนะคะThe High Priestess กับ The Devil นะคะ แล้วก็คนคนนี้ เขาจะไม่ได้เก็บรูปถ่ายของทุกคนไว้นะรูปถ่ายในมือถือของเขาจะมีแค่ ภาพครอบครัวนะคะ แล้วก็ภาพคนรักที่เขาเรียกว่าชอบนะคะ เขาเก็บไว้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วก็เป็นคุณคนเดียวด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเขา print screen แล้วก็เก็บมั่วไปหมดนะคะ ตัวจันยิมขออนุญาต แสดงความยินดีด้วยนะ เขา print screen รูปถ่ายของคุณนะ เก็บเอาไว้ดูนะคะ ยินดีด้วยแสดงว่าเขาพอมีใจกับคุณนะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วตัวจันยิมไปตอบแค่นะคำถามภายในใจให้คุณนะ คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายลงมานะคะ แล้วก็กระดิกกระเดี้ยวปุ่มไลค์ปุ่มแชร์นะ แชร์มันออกไปให้เพื่อนคุณรู้นะคะ แล้วในคลิปหน้านั้นพบกันอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ